อืมไม้เดียวเลย นี่ครับ กับหมายคลองธรรม ต้องติด นี่ฮะกับหมายคลองธรรมชาตินะครับได้ผักบุ้งมาด้วยเลยติดครับ ติดผักบุ้ง แกงส้มเลยมั้งเนี่ย นี่ฮะ ผลงานเท่เลยกระเทยบอกครับนี่กัดสีส้ม หมายเดียวเลยครับกับหมายคลองธรรมชาตินะฮะก็ตีขึ้นตลิ่งไปคลองมาช้าครับ ช่างก็กระโดดตุ๊บตุ๊บตุ๊บ เวลาปลากัดก็ลดคันลงแล้วก็สวนได้เลยครับนี่ฮะ ยังไงก็ฝากผลงานไปด้วยครับ เท่เลยกระเทยบอกกัดดีจริงๆครับลองหาซื้อมาใช้ดูนะครับ ฝากด้วยครับนี่ได้ผักบุ้งด้วยสุดยอดมากครับ อืมเหยื่อตกปุ๊บกัดเลยครับ นี่ครับเหยื่อตกปุ๊บกัดเลย อื้อหือ นี่ฮะ กัดเท่เลยกระเทยบอกสีส้มนะครับ เดี๋ยวใช้ gripper ดีกว่า นี่ฮะเข้าเต็มสองขอเลยครับหมดสิทธิ์หลุดครับ อ่าหมายที่ผมตีก็จะเป็น ของโล่งๆเงี้ยนะพอดีเมื่อกี้ผมตีเข้าไปตรงผักโป่งอ่ะ เหยื่อตกปุ๊บกัดเลยครับ มันดูดลงไปเลยอ่ะผมก็เลยสวนเลยฮะ เนี่ย action สับทีสับเนียนของเท่เลยกระเทยบอกนี่ฮะกัดดีจริงๆครับลองหาซื้อมาใช้ดูนะครับนี่ฮะ กัดสีส้มวันนี้ก็สุดยอดมากครับฝากผลงานไว้ด้วยครับเท่เลยกระเทยบอกสัมผัสถึงอารมณ์ที่แตกต่างตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้แน่นอนครับสุดยอดมากครับ